ยิ่งหยุดสนิทมาก บุญก็เกิดขึ้นเต็มที่ ไปตามกำลัง ให้ผลบุญส่งผลให้ได้เป็นบุญในปัจจุบันทันตาเห็น ให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญคิดไหลสมความปรารถนาให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ธุรกิจการงานก็ให้มีความเจริญรุ่งเรือง อุปสรรคต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในชีวิตก็ให้ละลายหายสูญไปให้หมด โครงการเศรษฐกิจตกต่ำก็ได้อานุภาพแห่งบุญดลบันดาลให้พลิกสถานการณ์ให้ตรงกันข้ามกันไปเลย ให้เชื่อมโยงสายสมบัติมาติดหมดทุกคน ติดหมดเลยไปตามกำลังส่วนกำลังบุญตามส่วนตัดส่วนกันไป ให้ได้ผลบุญกันเต็มเปี่ยมไปเลยเนี่ย เอาบุญนี้เชื่อมสายสมบัติเชื่อมให้ติดหมด ที่เขาย่อยแยกไปแค่ไหนเราไปรวมมาติดให้หมดเลย แล้วก็เก็บผังสำเร็จที่เขาบังคับเอาไว้ บังคับโดยย่อยก็ดีบังคับผังรวมก็ดีเนี่ย ที่ ทำให้ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกต่ำ ลบลาค่าฟันเกิดโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติต่างๆเก็บละลายหายสูญไปให้หมด ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ เพราะฉะนั้นให้ลูกๆทุกๆคนอย่าท้อ อย่าท้อถอยอย่าวิตกกังวล บุญนั่นแหละเป็นที่พึ่งของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องนึกถึงบุญ ที่เราได้ทำมานะ กี่ภพกี่ชาติ ให้มาช่วยเราในปัจจุบัน ให้เดินตามแบบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านเจออุปสรรค เจอภัยจากพญามารนะ ท่านไม่ได้ไปสู้รบปรบมือกับพญามารด้วยสิ่งไรเลยนั่งนิ่ง อยู่ที่ใต้ต้นโพนะ นิ่งสงบ นึกถึง บารมีบุญบารมีของท่าน ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี บารมี30 ทัศทั้งหมด มารวมกัน นึกถึงแต่บุญนึกถึงแต่ความดี เอาชนะ พญามารนั้นได้ พวกเราทุกคนก็ตามในภาวะที่เกิดสถานการณ์เศรษฐกิจตกต่ำ ในยามนี้เนี่ย เรากระแสบาปมันแรงเนี่ย จะชนะได้ก็ต้องนึกถึงกระแสบุญ บุญพวกเราทำมาไม่น้อยเลย นับภพนับชาติไม่ถ้วนนั่นนะ เรียกมาสิจ๊ะนึกถึงบ่อยๆ วิธีนึกก็เอาใจหยุดนิ่งไปตรงกลางตรงนั้นแหละแล้วก็นึกเบาๆว่าอานุภาพแห่งบุญบารมี30ทัศที่ข้าพเจ้าทำมา กี่ภพกี่ชาติจะระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ภาวะของข้าพเจ้าในตอนนี้คับขันจริงๆแล้ว ขอให้บุญนี้ดลบันดาล พลิกผันสถานการณ์นี้เนี่ยให้ตรงกันข้ามจากมืดไปสว่าง จากความทุกข์ไปความสุข จากความหายนะเป็นความสำเร็จเป็นความเจริญรุ่งเรือง นึกไปทุกวันและทำใจให้ชุ่มให้ใจหยุดเดินแบบเดียวกับพระพุทธเจ้าไปเลยอย่างนี้ อย่างนี้แหละไม่ช้า ไม่ช้ามันก็จะเห็นผลเกิดขึ้นมา แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราทำบ้างเป็นบางครั้งคราวผสมปนเปกับความวิตกกังวล คือยังเชื่อมั่นไม่เต็มที่ มีความวิตกกังวลก็แทรก เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญก็ไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาส บาปมันได้ช่องมากกว่าวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าแทรก ดังนั้นการหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จที่จะเชื่อมโยงบุญที่เราได้ทำมานับไม่ถ้วน จนกระทั่งบัดนี้เนี่ยมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ ที่เลวร้ายตรงนี้ให้พลิกกลับเป็นดีไปได้